และแล้วก็หมดฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน มันทำให้ฉันน่ะคิดคิดถึงคนหนึ่งเมื่อตอนที่ฝนโปรยปรายมันจะเหมือนฉันเวียนหมายถึงเธอโอ้ ทุกเมฆฝนที่ตกลงมา บอกความรู้สึกว่ากับคำถาม ฤดูฝนนี้จะมีเธออยู่กับฉั
That, that boy D J.
น ไม่อยากให้เป็นแค่ฝันทำได้แค่นั้น ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันน่ะเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็นแม่ queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม ขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่เธอกลับทิ้งฉันไปว่าฉันไม่อยากเชื่อเลย เธอต้องการในสิ่งใด ฉันจะให้ทุกอย่าง ขอแค่เพียงเธอมีใจอย่าทิ้งฉันได้เปล่า เธอเป็นดังเจ้าหญิง เธอเป็นคนในฝัน เธอคือคนที่ฉันน่ะต้องการ เธอดันไปกับเขา เธอทิ้งฉันเอาไว้นั่นคือสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ เลยจับมือเธอแขนดูแลไปกันเอง เสียดายเธอไม่ใช่ good friend ผิดที่รักของเราที่ยังไม่ชัดเจน ส่วนทางไปคนละเลนความรักของเราอาจจะดูสายไปอาจมีใจอาจมีสายใยวันนั้นจะแค่ลองใจที่เธอไปมองใครฉันยังจมกับภาพหลับตาโลกหมุนกับเธอไม่กลับมาความรู้สึกข้างใน ฉันคนเดิมหายไปกับตาอยู่กับเขาเธอสบายดีไหม หยดน้ำตาที่มันรินไหลฉันคิดถึงเธอเธอได้ยินไหมมองดูท้องฟ้ามองดาวมีคู่จันทร์ทำไมมองดูที่ฉันทำไมมีคู่เธอคืออันที่จริงเธอไปรักมันเธอไปรักมันฉันเองก็แสดเลยฉันมีเพชรพลอยแล้วก็แหวนเงินทองเอามากองให้เธอได้มากกว่าเธอต้องการจะปราสาทหรือวิมานฉันสามารถให้เธอได้ทุกอย่างไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันน่ะเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็นแม่ queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม ขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่เธอกลับทิ้งฉันไปโอ้ฉันไม่อยากเชื่อเลย กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ Goodbye.